อยู่หลัง เช็ดจักมือมาตัดขาเตียงอยู่นั่น
เออกะที่น้องดิ
เหมือน
สูงกว่า
มามาบัดนี้มากินข้าวแลงนำกันเด้อ
นั่งให้มันขา
พี่น้องป้องปายมาเด้อบัดที่นี่ข้าวแลงเด้อ อาหารแลง วันนี้นะคะมามา เข้ามาเข้ามายาย ไป นั่งประจำที่เลย ที่ใครที่มัน ที่ใครที่มัน
มาค่ะมา
ไปเข้าไปยาย
ว่าอันรอดมา
ก็ได้ไหมเดี๋ยวนั่งที่ใจก็ได้
ยกขึ้นบัดว่าข้ามมาบัดว่า
ยายไปนั่งข้างดอเด่น
หน่อยแล้วน้อง
ยายไปนั่งข้างดอเด่นเลย
อันนี้
เออ
นี่
อ้อมขึ้นนั้น
เออมา
เดี๋ยวนาจะนั่งมังนี้ เข้าประจำที่ใครที่มันนะจ้ามาเด้อจ้า
นั่งไง
มีแต่แนวแซ่บๆเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเพื่อนๆจ้าทุกคน
ยืด
ใครหิวก็แวะมาได้นะ ที่อุดรธานีจ้า
เราสินั่งตัวอีก
บ้านแม่ต่อยนะคะ
เอาจังลูก
ยับมาพี่ยับมาพี่
เอาเราจานทอดไข่ให้เรา
เออยายนั่งหันหลักคางดอเด่นอ้อมขึ้นนั้นเดี๋ยวนาจะนั่งตรงนี้ จะรอ ขึ้นนั่งจังสันยายเจ้าคือเฮ็ดจังสัน
เป็นยัง
อ่าบัดทีนั่งไม่ไปนั่งตั้งแต่สิเห็นหงบ่ล่ะเห็นกินบ่ล่ะสิเดถึงบ่ยาย
เอาของ
นั่งสูงแล้วสิงวย สูงกว่าเสียง
อ่า
เอาตับเอา ตับบ่บ่บ่หยาบจ้า
ผักก็ผักสลัดบัดที
บ่หยาบอีกเด้อบัดนี้
สลัดบ้านบ่อ้อม
สลัด
ใช่สลัดบ้านบ่
บ่สลัดให้นะ
อ่อนแห้ง
ตลาดสลัดตลาดเลย
ไปอ้อมอ้อมอ้อมไปแล้วอ้อมแล้ว
เอาเอาให้ยาย
เอา
เอาให้ยายเอาให้ยาย อันนี้คือแกงหน่อไม้นะทุกคน
ตัวเย็นเลย
อันนี้ก็ส้มตำตำตลาดเป็นตาแซ่บบ่
เออกิน
กินตับยาย
เครื่องใน
ตับนะ
แมงวัน
หมูนะคะ
เอาไปหอดว่า
ไปโบด
โอ้ หัวซักดิ
เหยื่อเด้อเหยื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือยาว
จะจับน้อย
ๆมือยาวๆมือยาวๆอืมคนหน่อยคือเป็นแหนบอยู่กินอะไร
เอาแหละเอาไว้ให้
<laughs> มันทิ้งบ่ได้เลย เอาเนี้ยไปน่าจะนั่งตรงนี้ ตรงนี้ฉันจะนั่งตรงนี้ หันหลังใส่กันห้อง มาแซ่บๆเด้อจ้า
บ่ใหญ่เลยเหรอ
เดี๋ยวอยู่
กินข้าวเหนียวเด้ ผู้ใดจะเอา เขาจะเอาอยู่บ่
นี่กิน
ที่ผู้เอาวันนี้
มันยังมีวิตามิน
เอาเอาเอาติ
เอาไปแบบ
ข้าวเจ้าบ่
เขาเจ้า
เอาเอามาแบ่งมาสั่น
เอาข้าวปุ้นมันกับมัน
โอ้ขอบคุณก่อนบ่นะ
เอาให้เขา
อืม
เอาอะไร
เอาข้าวปุ้นกับ
บ่บ่ได้เอา
แกงหน่อไม้ดูหน่อยแกงหน่อไม้ไปได้แซ่บบ่ สุดหอนๆหอนว่าเอานี่ บ่หอนติ
อืม
บ่ได้อุ่น
มันอุ่น
หรอนึกว่าจะกินร้อนๆกำลังจะเป่า กำลังจะเป่าเลย
ดังเบาๆกันละ
นึกว่าจะร้อนเฮ้ยเฮ้ย
แกงหน่อไม้แซ่บจัดเลย
ยังน้อยแซ่บอยู่ อืม
เราสดมาสั่งเดียวตามแม่ก็ยังหิวของแห้งมันยัง
เอานี้
เอาข้าวเหนียวดีกว่าว่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆดีกว่า
ยังเหมือนขึ้นมาแต่ว่าแจ้ง
อย่าหิวของแห้ง
ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ
เขาเห็นต้องกินมันหิวแบบโอ้โห ไม่ยังกินเลย
มันใส่พลังงาน
ห้างเกลือห้างเกลืออยู่ขนมปังใส่ข้าวต้มขนมปังข้าวนมก่อนกันเลย
ห้องทอง
ส้มตำอุดรธานี
ปิ้งไก่มาแล้วมันปิ้งไก่แบบเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดกินไม่ถูก
เดี๋ยวรถติด
ตะถาดใหญ่ๆส้มตำกระถาดบักใหญ่เลย บุ้ย อ่ะ บ่ของห่อนบ่เด้ เอาบ่นี่
เอาเอาอย่างก่อนนี่ของว่าง
เอาข้าวปุ้นก่อนติข้าวปุ้นก่อนเหรอ
ข้าวปุ้นใส่เลย
กับ
อืม
ใส่ก่อน
เขาห่อนบัดที่นี่
เปื่อยดีว่า
โอ้โหเขาร้อนมากเลยอ่ะหนึ่งไม่ไหม ข้าวนึ่งใหม่ๆค่ะทุก
ใส่กับเพื่ออยู่แต่ว่ากับพ่อ
คน ร้อนมากเลยอ่ะ
อย่าง
เอาเนี่ยของ ไว้กันฟังกันเออไว้เนี่ย
อย่างนิดหน่อยครับ
เครื่องในเปื่อยดีดิ นี่เนาะ เปื่อยดีมากเลยอะ อืม
เปื่อยอยู่
กะเพราอ่ะ
เอารวมมิตรมาให้ลุงน้อง ไปก็เพราะ ม่าม
ครบเบิดเด้ บ้านเขาจะเจอ
รถเต็มกันรถ เย็ดเอ็มเลยตัวมันไปเพราะว่า ว่างานไกลกับเบิด
อันนี้มาส่งมาเลย
ครับ
ส่งมา
ยวน อันนี้ก็ละ
อยู่ใต้ฝุ่น
เทวุฒ
ตลาดแรกเขาไม่ได้ลงดอกครับ
ว่างหลายวันนะ
อืมมันเหมือนแม่มองเท้าแขนดีขนาดนี้
ขนาดเลยไม่ต้องห่วง
อยู่ในเต้ผุดเป้งมันจะบ่ตอม
อืมมันเย็นตลอดก็
แม่เฮ็ด
ปลาตำบักหุ่งแม่จุจุใจขนาดเลย
เขาต้องไปนอนคือเก่า
ส้มตำตำส้มอุดรธานีนะคะแซ่บจ้า
เขาเฮ็ดงานเนาะ
มึงดูล่ะ
อยู่น้ำคู่เขาเสยดิอยู่น้ำแม่เขาบ่เสยนะเวลาเฮ็ดผมนะสิตีกันนี่
สุดยอดส้มต
อยู่น้ำคู่สินางเสย
แล้วอย่างคู่
ครูบอกว่านิ่งๆเขาก็นิ่งนางเสย
เสียงยังหายใจอยู่
อืม
ำเอา
เอา
อยากเลือกลองความสนใจ เป่า
เอากินกิน
อุ้ยอะไรแมงวันเนี่ย
จะกดไลค์
อะไรแมงวันเนี่ยน่ะ มาแต่ใส่วะ
ไหวแล้ว
คุยตำบักหุ่งเด้อบาทนี่น่ะ ส้มตำนะคะ
อืมเอามาให้อีกมา อืมเดี๋ยวแม่หยิบให้เดี๋ยวแม่หยิบให้
ตับนะคะ
เอามาให้อีกหน่อย
อืม เดินเอาผักมาแม่ได้เด้อ
เอาให้มา
ได้กินกับหยัง
เอา
เอาใบน้อยๆมาอืมนั่นแหละ
ว่าจะเอาให้เรากินผักแน่ไหม เอาไปย่าผัก
เนี่ยตัวเจียวยังไง
มันบ่บ่แม่นบ่แข็งหรอกกินผักนั่นผักนั่นแรงไหม มันบ่ขมหรอก ยำลองมั้ง
เดี๋ยว
อืม
สวัสดีค่ะ
อิหยังเผ็ดหยังอีก
ช่องแม่ติ๋มบ้านสวน
เผ็ดหยังทางน่ะ
มากินข้าวแลงน้ำกันนะ
ตำบักหุ่ง
หือ
จ้าข้าวแลงค่ะข้าวแลง
มันจำจำจำ
ซิมเบิ่งก่อน
กินกับ ญาติพี่น้องนะคะกินกันเลยนะคะมันมากิน
เอาเก้าอี้ตรงไหนเอาลงไปพุ่นตัว
ไส้หมูนะคะ
โอ้ยก็ของแม่น
มีกระเพาะ
เดี๋ยวได้รถนางหันพอดีแล้ว
เพาะจิ้มส้มตำนะคะ
แกงหน่อไม้ก็แซ่บ
เหมือนที่เกาหลีพอวะเนี่ยนะ
<laughs> พ่ออ๋อนั่งเบิ่งติ
เออเกาหลีประจำใจต้องดู
นั่งเบิ่งอย่างเดียวติเด่น
จะได้ เขาเยี่ยมนึงเขาเยี่ยมมุน
เรานั่งเป็นประมุขประธานไหนเนาะตุนูเนาะ <laughs>
จะเป็นที่
ใส่หัวอย่างเดียวมา
คิดกันแล้วไปที่
ก็จะได้ปั๊มก็เลยโอ้ยสุดยอด
น้องเก้าอี้
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้กันนะคะทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ
แต่ขี้เห็นหน่อยมันบ่ไปลงในตัวมันบ่
เออบ่เผ็ดก็จะ
ฝาก
มันบ่ลาก
กิน
กดไลค์ติดตามด้วยนะคะ
ไปนี่ดอก
แม่ต๋อยคนอุดรเนาะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า
มีแกงหน่อไม้ด้วยนะคะทุกคน อมก้นแกงหน่อไม้ด้วยอม